สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันก็ไปในช่วงแรกของมื้อวันที่ สิบสอง เดือนมิถุนายนค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพาพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะอ่าตำลาวค่ะ จากปู่สามเงาค่ะพี่น้องค่ะ เอาสำหรับแนวทางของปู่งวดที่ผ่านมานะคะ ปู่ละให้สองศูนย์ สองศูนย์ศูนย์สองบนนะคะมาออกลางนะคะพี่น้องค่ะเอามื้อนี้ค่ะแอดก็เลยได้ติดตามถามข่าวแนวทางตำลาวมาฝากมาตอนพาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะแนวทางของปู่สามเงาในคลิปนี้ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
ได้ยินชัดไหมเนี่ย
ได้ยินชัดค่ะพระอาจารย์คะกราบนมัสการนะคะ
เออเจริญพรเลยนะเบิ่งเรื่อยๆนะ
ค่ะ มาถามข่าวตำลาวนะคะพระอาจารย์
นี่ก็ เออ ได้ทำเรานะอืม
ค่ะ
เรา อืม เราสัก สองสามหมายเลขนะอืม
ค่ะ
สี่หมายเลข ว่าที่ผ่านมาก็ ให้ทั้งบนเนี่ยไม่ออกข้างล่างก็ น่าจะไม่ถูกกันนะ
ค่ะ
ใครถูกกันบ้างก็ดีใจด้วยไม่ถูกก็เอาใหม่อืม
ค่ะพระอาจารย์
อันนี้ก็ไม่ไม่ให้แยกบนแยกล่างก็จะถือก็ถือบนถือล่างไปเลยนะ
ได้ค่ะ
มันตลบไปตลับมาสลับไปสลับมาเรียกก็บนบนล่างล่างบนล่างก็ไม่กี่งวดต้องก็สับไปสับมา
ค่ะ
ให้บนล่างเลยนะวันนี้อ่า
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเลยนะอืม
พร้อมแล้วค่ะ
เลขปักหลักบนก็มีศูนย์สามหก
ปักหลักบนศูนย์สามหกนะคะ
แต่ สามตัวบน
ค่ะ
หกศูนย์ศูนย์
หกศูนย์ศูนย์ค่ะ
สอง หกสี่
สองหกสี่ค่ะ
ศูนย์สามสอง
ศูนย์สามสองค่ะ
ศูนย์ หกสี่
ศูนย์หกสี่นะคะ
แอ
ค่ะ
ตัดเล่นสองตัว
ค่ะ
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ค่ะ
สามสอง
สามสองค่ะ
สองสี่
สองสี่ค่ะ
สองหก
สองหกค่ะ
สี่ก็หกสี่
หกสี่
หกสี่สี่หกไปแหละอ่ะ
สี่หกค่ะ
แค่นี้ ไปบนล่างเลยนะมันจะได้ไม่กังวล
ค่ะ
ขายแค่นี้
ค่ะ
หลายเบอร์หน่อย วันจันทร์อาจจะไม่ให้เยอะแล้วนะวันจันทร์อาจจะไม่ให้เยอะ
ค่ะ ค่ะพระอาจารย์
นี่ก็ลองอีกวัน
ค่ะ
ไว้มัน ขับพลิกแปลงยังไงบอกไม่ถูกนะ เวลาเดี๋ยวก็เบิ้ลเดี๋ยวก็ไม่เบิ้ล
ค่ะ
ก็ตามมันไม่ทัน
ค่ะพระอาจารย์
อยู่เข้ามาทำฟ้ามันคื้มด้วยนะ
ฟ้าจะ
จะแต่เบิ่งแล้วรวยแจ่มชัดก็ไม่เป็นไรตอนออกมันก็จะ ตอนไปลงคลิปมันก็จะกระทั่งกระแทนไม่ใช่เลย
อืมมันก็ชัดอยู่นะคะอาจารย์
ถ้าชัดก็ไม่เป็นไร ฮะ
ชัดอยู่นะคะ
เออชัดก็ไม่เป็นไรนะ
ค่ะพระอาจารย์คะ
ไปดูดูเห็นไปหาใครใคร ก็เปิดดูนะ
ค่ะ
ดูเยอะๆก็เหมือนเหมือนตึ๊บ
<laughs>
เราก็ดูไปงั้นไม่เอาไม่เอาส่วนมากก็ไม่เอาเลขใครดู
ค่ะ
ประดับไปงั้นแหละนะ
ใช่ค่ะพระอาจารย์
ดูประกอบไปดูเล่นๆไปดูแค่เซ็งนะ
ใช่ค่ะพระอาจารย์คะ พระอาจารย์มีฝันอะไรไหมคะวันนี้
อันนี้ก็ ไม่ฝันถ้าฝันที่ที่ไม่ไม่ถูกว่าฝันไม่ได้เรื่องได้ราวไม่ถูก
อืม ค่ะพระอาจารย์
แต่วันที่สิบสิบห้าก็น่าจะปล่อยเลขไทยสักเลขนะหรือเลขทบทวนเลขเก่านะน่าจะมา
ได้ค่ะ
บนก็มาล่างน่าจะมาแล้วนะอืม
ค่ะพระอาจารย์คะ
ดาวก็มีแค่นี้นะ
จ้าได้ค่ะพระอาจารย์
มีแค่นี้ วัน วัน ศุกร์เนี่ยนะ
ค่ะ
เราเองก็ติดตามกันไปนะ
ค่ะ
ในการ เขาก็ไม่ได้ตังค์มันซื้อทั้งบนไม่ได้ซื้อข้างล่าง อืม
อืม
<coughs> เราก็ไม่ฉลาดเล่นด้วยไงปึ๊กมันยังมึนยาอยู่ไง
ค่ะ
คือพวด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 ตัดบนตัดล่างเลยเอาเลยไปเลยแต่ก็ซื้อไม่เยอะนะ
ค่ะ
ซื้อไม่เยอะ อืม ก็ เอฟ ซี ในวันนี้เนาะถ้าจัดตามพระอาจารย์ก็ เน้นไปที่หกสี่นะ หกสี่สองหกเนี่ยนะสามสอง นะ
หกสี่ สองหกสามสอง
สามสอง
ค่ะ
หกสอง
ค่ะ
ถ้า ถ้าจะเบิ้ลก็น่าจะเบิ้ลศูนย์ศูนย์แหละนะเบิ้ลศูนย์ศูนย์มามีเปอร์เซ็นต์มาได้เหมือนกันนะ
ค่ะ
ก็ ติดตามกันไปเนาะ
ค่ะพระอาจารย์
ตามเบิ่งแล้วรวยติด พระอาจารย์ไปหรือติดตามใครก็ ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ ดูเป็นเล่นเป็นบันเทิงไปเนาะ
ค่ะ
ให้กำลังใจกันเนาะกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้กันนะ ตามกันไป เป็นกำลังใจให้กันคนทำก็จะได้มีกำลังใจ ว่าอาจารย์ให้ก็ถูกกันนั่นแหละยังได้พูดกันทุกคลิปเนี่ยอย่าช่วยกันทำแทงน้ำหน่อย นะอืมคนละห้าบาทสิบบาทเดี๋ยวมันก็ได้เยอะไปเอง นะก็จะออกพรรษา
ค่ะ
ช่วยกันคนละนิดละหน่อยวันนี้ก็ไม่มีอะไรก็ มีแค่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขเลยนะให้มีเงินใช้กันเงินทองไหลมานะชาลิติเลย
ค่ะ
เบิ่งแล้วรวยก็ดูแลสุขภาพนะขอให้ทางช่องเจริญรุ่งเรืองเลยนะให้มีความสุขทั้งครอบครัวเลย
จ้า ค่ะ
สาธุเลยเจริญพร
ค่ะ ขอบคุณพระอาจารย์ค่ะกราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่สามเงานะคะแนวทางตำลาวค่ะไปพี่น้องคะอ่าปักหลักบนนะคะปักหลักบนศูนย์สามหกค่ะจับคู่สามตัวค่ะหกศูนย์ศูนย์สอง หกสี่ศูนย์สามสอง ศูนย์หกสี่นะคะสองตัวบนล่างค่ะพี่น้องคะศูนย์ศูนย์สามสอง สองสี่สองหก หกสี่สี่หกนะคะในหนึ่งก็คือสามสอง สองหกกับหกสี่นะคะไปพี่น้องคะจังไรก็อย่าลืมนะคะพี่น้องแคปหน้าจอด้วยพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ สำหรับแนวทางของปู่สามเงานะคะอ่างวดที่ผ่านมาเนี่ยปูละไห่ บนสองศูนย์นะคะมาออกลางนะคะไปพี่น้องคะสองศูนย์ศูนย์สองนะคะเอามื้อนี้นะคะจึงได้ก็อย่าลืมแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางอ่าตำลาวนะคะแนวทางจากปู่สามเงาค่ะไปพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ ยุ่งกระไรให้ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่สามเงานะคะแนวทางตำลาวค่ะไปพี่น้องคะอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณไปพี่น้องบรรเทาสุขุสุขนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่สามเงาค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขาไม่เห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะแต่ไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะไปพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดก็สิได้ขอตัวลาไปพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะไปพี่น้องคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะไปพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ